ค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาสอนวาดรูปอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ จะมาสอนวาดรูปนางเงือกนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่า ไงนะคะ เอ๊ะไม่ได้อันนั้น มันไม่ได้อยู่บ้านในตอนนี้ วาดรูปผู้ชายนะคะ เปลี่ยนเป็นวาดรูปผู้ชายนะคะ วาดรูปผู้ชาย อย่าคิดลึกอะไรมาก ได้ของหน้าเรียบร้อย เหมือนมะละกอไหม มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้ม มะละกอมะละกอไม่มีใครดูคลิปนี้แหละ ต่อไปก็วาดหน้าม้ามันนะ หน้าม้ามันจะเป็นยังไงอะหน้าม้า หน้าม้าเป็นไง หน้าม้ามันจะ แหลมๆใช่แหลมแหลม แหลมๆใครวาดแบบไหนก็ได้นี่ ฉันก็ไม่ได้วาด แต่แล้วหน้าม้าแหลมแหลม แหลมพอหรือยัง แล้วก็ประจบกันนี่เลย โอเคแหลม ไม่น่าสวยเลย ไม่สวยใช่ไหม ต่อไปก็วาดตา ตาเขาจะมีความ สวยงาม สวยงามตรงนี้วะ วาดไม่สวยก็ขอโทษด้วย เพราะฉันไม่ใช่คนที่วาดสวยอะไรมาก ฉันเห็นคนต้องมากมายวาดสวยวาดสวยวาดสวยสมมติว่ารูปมันหายก็เลยต้องหากระดาษมา ตรงนี้ ชุดมันจะเป็นแบบคล้ายๆถั่วแอลมอนด์ แล้วก็วาดมือ วาดมือง่ายมาก เดี๋ยวมาสอนวาดมือด้วยนะ วาดมือก็วาดแบบ นี้ 1 2 3 4 5นี่ค่ะมือ มือจะเป็นลายสไตล์ 1 2 3 4 5เป็นไงสวยงาม สวยงามพระราม 8เน้นคลิปนี้คลิปกวนตีน ใช่แล้ว โอ๊ย จะไประบายสีกัน คือเราไม่มีที่ใส่สีนะ ก็เลยที่ใส่สีคอลิน มาใส่สีเมจิ ผมมันนะ จะเป็นสีส้มหรือสีเหลือง สีเหลืองหรือสีส้ม ระบายผม เอาสีเหลืองมาระบายผม เราจะเสก เสก เสกให้ เดี๋ยวมันจะผมสีเหลืองเลยนะ ถ้าเราจะเสกเดี๋ยวเราใช้ดินสอวิเศษ นี่คือดินสอวิเศษที่สามารถทำอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเสกกันว่ามันจะสามารถทำอะไรได้จริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกัน โอม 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 ผมของไอ้นี่จงเป็นสีเหลือง พริง เอ้ยเอ้ย ปริง โอ้ เป็นสีเหลือง ผมมันเป็นสีเหลืองจริงๆทุกคนมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ โอ้โหสุดยอด สุดยอด ต่อไปเราขอให้ ตาเป็นสี อะไรดี สีมิ้น โอมโอมโอมตาเจ้านี่จงเป็นสีมิ้น เอ๊ะเมื่อกี้เราสั่งสีมิ้นไปใช่ไหมแต่ไม่มีสีมิ้นไงมันก็เลยทำให้เราไม่ได้นะต่อไปปากเป็นสีชมพู มา เดี๋ยวเราขอไประบายสีอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวเมื่อเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันว่าตุ๊ดตุ๊ดผู้ชายตุ๊ดของเรานะคะ มันจะออกมาเป็นสวยหรือไม่สวยจะสวยหรือไม่สวยถ้าสวยนะคะถ้าคลิปนี้คอมเมนต์ได้คอมเมนต์มานะแต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะจ๊ะโอเคขอไประบายสีกันก่อนนะคะ ลืมบอกนะเรามีสีกล่องนี้กับสีกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งสองกล่องนี้เลยนะคะถ้าขาดสีอะไรไปก็ใช้สีกล่องนี้นะคะสีกล่องนี้มีทั้งหมด12สีสีทั้งกล่องอันนี้มีทั้งหมด11สีนะคะโอเคเดี๋ยวมาระบายกันชื่อมาใช้เวลาพิเศษเหมือนเดิม ฟรูสวยงาม อย่าเล่นสวัสดีฉันคือตุ๊ซี่ ฉันก็อยากจะบอกให้เธอนั้นติดตามช่องฉัน พอดีน่ะฉันน่ะจะเอาโทรศัพท์พ่อโยเกิร์ตมาติดตามช่องฉันแล้วแหละแต่พอดีฉันลืมน่ะ ก็เลยไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นถ้าช่องฉันครบ10คนเมื่อไหร่ฉันจะวาดนางเงือกสอนวาดนางเงือกตัวนี้และฉันจะไม่วาดแบบนี้ ด้วยนะ ถ้าครบ10คนแล้วก็พวกแกนะเตรียมตัวหยิบดินสอปากกายางลบอะไรมาให้เรียบร้อย เตรียมมาวาดไอ้นี่เลย เดี๋ยวฉันจะสอนพวกเธอวาดแต่วันนี้นั้นคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน แต่ เหมือนเดิมถ้าใครยังไม่ติดตามช่องเราห้ามไปไหนเด็ดขาดแล้วถ้าหนีไปไหนแล้วก็ ระวัง ขอไปก่อนนะลาก่อน ลาก่อนนะเพื่อนๆ ไม่เพื่อนๆสิฉันไม่มีเพื่อน ฉันคือตุ๊ดซี่ฉันคือตัวหน้าปกไงที่ฉันเธอวาดให้ฉันนะเธอเริ่มใครที่ยังไม่ติดตามช่อง Nunny Spuishy ก็ติดกันได้นะถ้าแล้วใครไม่ติดฉันจะถีบหน้าแกให้คว่ำเหมือนทุเรียนแกคอยดูไว้นะถ้าแกไม่ติด แกดูปากฉันไว้นะ ดูปากฉันไว้ให้ดีไม่ติดอย่าติดห้ามยกเลิกเด็ดขาดถ้ายกเลิกระวังแม่จะมาตีที่บ้านใครยกเลิก ติดตามเลิกติดตามช่องเราขอให้แม่ตี